ตำแหน่งใหม่มีบ้างไหมครับ เชิญเชิญครับเชิญครับ ทั้งหมดด้วยนะครับว่าที่ประชุมฉุกเฉินเร่งด่วนเพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้มาประชุมไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ก็มีความจำครับ นั่นก็จะเป็นเหตุและผลสองประการที่เวลาท่านนะครับก็คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับในการพูดคุยทำความเข้าใจกันนะครับคือต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับเมื่อวานที่ ได้ไปนะครับเพราะว่า กลับมาที่นี่ก็ก็กลับมาอยู่บ้านเลยนะครับ นะครับ ไม่กล้ากัด นะครับ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติที่เป็นอยู่นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อาหารนำเครื่องดื่มไปให้กับ ทีมงานที่ไปกันเมื่อวานนะครับก็ขอได้รับในฐานะพรรคพวกเพื่อนฝูง พี่น้องอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็ยินดีนะส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับในส่วนที่จะสามารถ ทำไปอยู่ปัตตานีก็ จังหวัดแต่ว่าไม่ใช่หลังนี้นะครับหลังนี้ไม่มีวาสนาได้มาอยู่เมื่อก่อนนะครับก็ เคยมีเฉียดเฉียดสงขลาอยู่หน่อยนึงนะครับตอนเป็นนายอำเภอของต่อปัญหาของพี่น้องประชาชน ซึ่งก็ค่อนข้างที่ที่มีปัญหาเรื่องของความมั่นคง ในเขตของ ความช่วยเหลือ ความอนุเคราะห์จาก ทุกภาคอาหารนำเครื่องดื่มไปให้กับ ทีมงานที่ไปกันเมื่อวานนะครับก็ขอได้รับในฐานะพรรคพวกเพื่อนฝูง พี่น้องอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็ยินดีนะส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับในส่วนที่จะสามารถ ทำไปอยู่ปัตตานีก็ จังหวัดแต่ว่าไม่ใช่หลังนี้นะครับหลังนี้ไม่มีวาสนาได้มาอยู่เมื่อก่อนนะครับก็ เคยมีเฉียดเฉียดสงขลาอยู่หน่อยนึงนะครับตอนเป็นนายอำเภอ